สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ ไฟถนนโซล่าเซลล์นะฮะเปลี่ยนแบตเตอรี่เพราะอะไร หนึ่ง แบตมันเสื่อมแล้ว นะครับเบื้องต้น ไฟถนนโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับ ที่ราคาไม่ถึงพันก็ตามราคาพันกว่าบาทก็ตาม นะครับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี rate นี้นะมันก็จะเริ่มเสื่อมแล้วอาการเป็นยังไงไปดูกันครับ นะครับตัวนี้ผมเพิ่งถอดลงมานะนะครับถอดลงมาสังเกตว่าตัวฝุ่นมันจะจับ นะฮะ การใช้งานมามันเริ่มเสื่อมสภาพที่เท่าที่การใช้งานแล้วก็เห็นที่มันเริ่มเสื่อมสภาพปีกว่านะครับ การเสื่อมสภาพของมันเสื่อมสภาพแบตเตอรี่ก็คือไฟไม่ถึงเช้า นะครับปีแรกที่ติดเนี่ยถึงเช้าตลอดแต่ไฟพวกนี้สเปคแบบนี้ ราคาประมาณเนี่ยมันจะ drop แสงสว่างลงนะครับตอน เช้าเนี่ยจะเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนใกล้เช้านะครับตีสามตีห้าถึงตีห้าเนี่ย นะฮะนี่ถอดออกน็อตก็ มีสนิมขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น cover ที่ปิดของตัวใส่แบตเตอรี่นะเพราะฉะนั้นไฟถนนแบบนี้นะครับตัวที่ใส่แบตเตอรี่กับตัวชุด แอล อี ดี เนี่ยมันจะอยู่คนละที่กัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถอดหลอด แอล อี ดี ออกนะครับ ข้างในถอดเสร็จ นี่ครับผมอืม โอ้ยังดีอยู่นะฮะข้างในก็คือมันมันกันน้ำเข้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าจุดที่ใส่แบตเตอรี่พวกนี้น้ำเข้าได้ก็มีปัญหา เมื่อนั้นนะฮะ บอร์ดพวกนี้เก็บไว้เราไม่ได้ทำอะไรกับบอร์ดพวกนี้เราจะเอาแค่แบตเตอรี่ออกแล้วต่อเข้าคืนสายแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะฮะสังเกตว่า สายจากแบตก็คือสีแดงกับสีดำคือบวกลบเราตัดออกนะครับแล้วก็ดึงแบตดูสเปคแบต แล้วก็ไปเลือกซื้อแบตเตอรี่มานะฮะ ตัวนี้สังเกตว่า cover ที่ใส่ก็คือแน่นแล้ว ไม่สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้นะครับถ้าชุดตัวเล็กหกสิบวัตต์นะตัวนั้นมันจะเหลือที่ให้ใส่แบตเตอรี่ได้อีกหน่อยหนึ่งได้อีกก้อนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เดี๋ยวเลือกแบตเตอรี่ ให้ขนาดใกล้เคียงกันนะครับบางทีมันไม่ได้มีแบตเตอรี่ บางทีเราหาไม่ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ สองหมื่น มิลลิแอมอย่างเงี้ยมันมีแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมก็ก็ต้องลองดูอีกทีนะครับ อุปกรณ์นะครับกรรไกรตัดสายแล้วก็เทป พันสายไฟนะครับเลือกตัดทีละเส้นก่อนนะครับ สี่เส้นเนี่ยขาวดำแดงที่ไป ที่เข้าสู่ห้องของตัวหลอด แอล อี ดี เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับเราจะตัดแค่แบตเตอรี่ออกแล้วหาแบตเตอรี่ใหม่มาต่อเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้น control อะไรก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมอยู่นะครับตัด เลือกตัดไปก่อนนะครับตัดเสร็จ เอาตัวนี้ แปะไว้หน่อยนะครับ ว่าเราไม่ได้ใช้มันแล้ว เทปพันสายไฟแปะขั้วมัน เรียบร้อยนะครับจากนั้นตัด ขบมานี้หน่อยก็ได้นะฮะ เรียบร้อยนะตัวนี้ไม่ต้องแปะก็ได้ถ้าเราแปะข้างหนึ่งแล้ว หรือจะแปะสองข้างก็ได้จากนั้นถอดที่รัดตัวนี้เป็นอลูมิเนียม รัดแบตเตอรี่ให้อยู่ใน ที่ของมัน น็อตแยกกัน เพราะน็อตข้างในมันจะสนิมไม่ได้กิน ตัวนี้แบตเตอรี่อ่ะมันจะมีซิลิโคนกาวแปะอยู่นะครับค่อยๆมันงัดมันขึ้นมา อืม ทีนี้ตอนเราเอาไปใส่อ่ะเราไม่ต้องใช้ซิลิโคนกาวก็ได้เราแปะมันแล้วรัดอยู่ก็ได้เพราะว่าเวลาปิดตัวนี้ไป cover มันก็จะดันตัวนี้ไว้อยู่แล้วตัวตัวเขาเรียกว่า cover ป่ะตัวกันตัวเนี้ยครับ โอ้ อ่าดีนะตัวซิลิโคนยังไม่แปะยังไม่ลอกตัวสเปคออกนะครับ สามจุดสอง โวลต์ ยี่สิบ เอ เอช ยี่สิบ แอมป์อาว นะครับก็คือ สองหมื่น มิลลิแอมป์นั่นเอง อ่าเดี๋ยวผมจะต้องไปหาแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เดี๋ยว ต้องไปหาสเปคมานะครับต่ำกว่านี้ก็ประมาณได้แค่ หมื่นแปดพัน นะฮะ จะให้ดีเดี๋ยวหา ยี่สิบ เอ เอช มาเลย ยี่สิบ แอมป์นะครับ สามจุดสอง โวลต์จากนั้นตัวนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ น็อตข้างในนี่ โอเคนะครับอ่าเรามาเลือกซื้อแบตเตอรี่กันนะครับผมโดยส่วนมากแล้วผมใช้ Lazada นะฮะถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบสเกลเล็กๆขนาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช้ได้นะฮะผมเคยเก็บไว้ในรถเข็นอยู่นะครับขออภัยด้วยนะครับทำแคปหน้าจอลงคอมอะไรไม่เป็น นะฮะ อืมอืม อ่ะรถเข็นขึ้นมาแล้วก็จะเป็นรายการที่ผมเก็บใส่รถเข็นไว้ทั้งแบตเตอรี่ทั้งอะไร ไม่ใช่นี่ครับร้านนี้ร้านตัวนี้เข้าไปดู ก็จะเป็นรูปแบตเตอรี่สำหรับไฟถนนโซล่าเซลล์นะฮะ ก็ไป เลือกดูขนาดของเขาก็จะมีบอก สามจุดสอง โวลต์คือลิเธียมฟอสเฟตนั่นแหละนะครับอันนี้สำหรับ พวกสปอตไลท์ floodlight นะฮะเราก็จะดูเป็นพวกไฟถนนมี สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ อันเก่าผมเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับก็หาแบบ ตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์ลองไปดู มันน่าจะ อืม เกรงว่ามันจะยาวเกินตัว มีใกล้เคียงที่สุดเนี่ยครับใกล้เคียงที่สุด หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอม ไปดูก่อน ตัวนี้สามก้อน สามจุดสอง แล้วก็ สามหมื่นหกพัน มิลลิแอมนะฮะ ก็เดี๋ยวสั่งตัวนี้มานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน แบตน้อยกว่าได้ไหม นะครับได้อยู่ที่เราใช้งานด้วยเพราะฉะนั้นเวลาผมใช้งานจะลดความสว่างลงนะครับ สั่งตัว สองหมื่นสี่พัน มิลลิแอมมาเกรงว่ามันจะใหญ่ไปนะฮะใส่ในกรอบมันไม่ได้นะครับ อืมอืม เราดูรีวิวนิดหนึ่งนะร้านเราดูรีวิวนิดนึง เนี่ยครับรีวิวอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รีวิวนะครับได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วครับสภาพดีไม่เสียหายยังไม่ได้ใช้งานก็อ่านดูคร่าวๆ ไฟแรงใช้ได้เลยสว่างถึงเช้านะครับเนี่ยจะเป็นรีวิวของคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ สั่งร้านนี้ประจำสั่งหลายครั้งแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียของแอปของอะไรนะครับแต่อยากอยากเสนอให้แบบบางคนสั่งไม่เป็นมีแอปอยู่แต่ยังสั่งอะไรไม่เป็นนะครับไฟพวกนี้เราถ้าเราจะเอามาใช้เองเราก็ ถ้าเอามาใช้แล้วติดตั้งมันแน่นอนแบตมันเสื่อมมันรีนะครับเราสามารถสั่งแบต พวกนี้ไปเปลี่ยนได้แล้วใช้ต่อได้แล้วมันจะรู้สึกว่าเออไฟสว่างเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยถึงเช้าเหมือนเดิมแล้ว เอามานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมสามร้อยห้าสิบสี่บาทกดเข้าไปตรงนี้ สามร้อยห้าสิบสี่ อ่ะสั่งซื้อ ผมผมจะเก็บเงินปลายทางตลอดนะครับที่สั่งซื้อชำระปลายทางรวมยอด สี่ร้อย สี่จุดห้าหนึ่ง บาทสั่งซื้อ ผมจะ confirm order มันจะขึ้นมาให้ตรงนี้นี่ครับ จากร้าน confirm นะครับรอบที่แล้วผมก็ได้ ได้สั่งไปแล้วนะ เนี่ยครับได้สั่งไปแล้วเนี่ย confirm โอเคครับผมนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ก็มาถึงแล้วนะครับเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะครับวันนี้วันที่สามสั่งไปตั้งแต่ประมาณวันที่สามสิบก็ประมาณสามสิบวัน สามสี่ วันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามา แกะกล่องกัน อืม ร้อย เห็นไหมเขาจะปิดหัวตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเผื่อมันโดนกัน spark ได้นะสเปคอยู่ข้างหลังครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอม สามจุดสอง โวลต์ สามสองหกห้าศูนย์ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เรียบร้อยนะแค่สามก้อนนะแต่ตัวตัว เพราะว่า สองหมื่น มิลลิแอมไม่มีนะครับผมลองสั่งตัวนี้มาใช้และจุดที่ผมใช้แดดไม่ค่อยมีนะครับหน้าทางเข้ามันจะเป็นสวนยางเพราะฉะนั้นผมจะลดความสว่างลงด้วยเพื่อให้สมดุลกับพลังงานที่เราได้ในแต่ละวันแล้วก็ ความจุของแบตเตอรี่นะครับไม่ไม่ได้เปิดให้สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะฮะจะลดความสว่างลงมาเหลือประมาณสัก เจ็ดสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ พลิกมา ก็จะเป็นแผงนะฮะ แกะออกครับ เตรียมบัตรกลีนะครับผมบัตรกลีเอานะฮะใครที่ อ่าอุ้ยแกะผิดใครที่บัตรกลีไม่เป็นนะครับยังบัตรกลีไม่ได้นะครับผมเองก็บัตรกลี อ่าไม่ได้ชำนาญอะไรนะฮะก็สามารถที่จะปอกแล้วต่อแต่ว่าเราต้องมั่นใจว่ามันมันแน่นแล้วก็ปิดเทป พันสายไฟไปนะครับ ผมใช้บัตรกลีเสร็จแล้วก็รนด้วยท่อหดนะเปิดมา ทีนี้เราจะต่อเข้าตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะตรงนี้เป็น สายบวกลบที่เราตัดออกนะครับ control อยู่เหมือนเดิมนะครับตัวสายรัดก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะ อืมลองวางดูคร่าวๆก่อนนะครับอืม ได้ได้ไม่มีปัญหา นะฮะ ตัวนี้น็อตสายรัดอยู่ข้างในนะครับ อ่า เบื้องต้นเรา รัดแบตเตอรี่เลย อ่ะโอเคแล้วเราบัตรกลีก่อนนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปสาย สีดำ แต้มน้ำขี้ผึ้งนะครับ อืม โอเคเรียบร้อย ลน ถอดปลั๊กเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับ แดงกับดำเข้ากันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปิด ก่อนปิดนะครับเราตั้งแบตไว้เหมือนเดิมแล้วก็รัดไว้ อืม ไม่ขยับละ รูเนี่ยมันจะมีให้ปรับเลื่อนได้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ผมจะแยกบวกลบออก สักกันเลยนะครับ สายของแบต อืม เรียบร้อย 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 ไปมา อ่ะลองเปิดดูนะครับ อ่า เปิดสว่างแล้วนะฮะ มีมีแสงเข้านะครับ นี่นะมันมีแสงเข้าได้นี่โอเค โอเคครับผม ปิดไว้ นะฮะ ทีนี้เราเราเปิดระบบแล้วก็เราก็ชาร์จไว้ ก่อนก็ได้หนึ่งวันแล้วค่อยเอาไปขึ้นเสาใช้อย่างเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนขึ้นเสาแล้วก็ความสว่างช่วง หัวค่ำแล้วก็ตีห้าอีกทีนะฮะ อันนี้คือความสว่างนะครับ อันนี้ก็คือสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นโหมด ออโต้นะครับ การเลือกซื้อพวกไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับ โดยส่วนมากไฟถนนโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับ มันจะมีสองแบบ หรือจะมีสามแบบ หนึ่ง ก็คือเป็นไฟถนนที่ไม่มีเซ็นเซอร์ หมายถึงว่ามันเป็นโหมดความสว่างตลอดเลยนะครับ แต่ว่ามันจะลดความสว่างลงตอนรุ่งเช้านะครับ อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือทั้งความสว่าง และเซ็นเซอร์นะครับ หมายถึงว่ายังไงนะครับ ถ้าเราโหมดมันถ้าเรากดโหมดเซ็นเซอร์ มันก็จะให้เลือกตามในรีโมท มันก็จะบอกว่าเปิดไปสองชั่วโมงนะครับ จากนั้นเป็นโหมดเซ็นเซอร์ โหมดเซ็นเซอร์นะครับ เวลามีคนเดินผ่านมันถึงจะสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากไม่มีอะไรเคลื่อนไหวผ่านแล้วเนี่ย มันก็จะรีความสว่างตัวเอง ทีนี้การจะ drop ความสว่างตัวเองแล้วแต่แต่แบรนด์จะทำมาเลยนะครับ บางที ตอนไม่มีคนเดินผ่านมันจะ drop ความสว่างอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บางทีแบบ รีรีไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือโหมดเซนเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อนะครับ เรา ต้องดูก่อนว่าเราต้องการแบบไหนนะครับถ้าเราต้องการให้มันสว่างไปเลยตลอดคืนแบบเนี้ยเปิดไปเลยตลอดคืนแล้วให้มัน drop ความสว่างลงเองนะครับโดยจะใครจะเดินผ่านไม่เดินผ่านมันก็นิ่งอยู่อย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็คือให้ท่านเลือกตัวที่แบบไม่มีโหมดเซ็นเซอร์กับโหมดเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางท่านซื้อมา ซื้อมา ต้องการความสว่างตลอดแต่ไปซื้อมาตัวที่มี โหมดเซ็นเซอร์นะครับแล้วบางทีโหมดเซ็นเซอร์อย่างเดียว ไม่มีให้เลือกโหมดด้วยอันนั้นก็ก็แย่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเลือกซื้อไฟถนนโซล่าเซลล์พวกนี้นะครับถ้าตัวที่มีโหมดเซ็นเซอร์ถ้าใช้โหมดเซ็นเซอร์แบตก็จะใช้ได้นานหน่อยเพราะว่ามันจะ สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนที่คนหรือว่าสัตว์เดินผ่านเท่านั้นนะครับตัวนี้ของผมเนี่ยแบตเตอรี่ตัวเดิมเนี่ย สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับแล้วผมเนี่ยไปซื้อมา หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์นะครับเนื่องจากที่หามันมันไม่เจอนะครับจริงมันมีแหละแต่ผมหาไม่เจอนะครับก็ได้เอาตัวนี้มาลองเพราะฉะนั้น หมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์มันน้อยกว่าแบตเตอรี่ที่มากับตัว ไฟไฟถนนตอนแรกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะลดความสว่างลงนะครับไม่ให้เปิด สว่างจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่แบบนี้นะครับก็จะลดความสว่างลงประมาณ สามสี่ ระดับนะครับเพื่อ ให้การดึงใช้แบตเนี่ยมันสมดุลกับแบตที่เราเปลี่ยนไปใหม่นะครับถ้าแบตที่ผมเปลี่ยนไปใหม่เป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์เหมือนกัน อันนั้นก็เปิดได้ปกติเหมือนตอนที่ตอนที่เราซื้อมาแต่แต่ด้วยเนื่องจากตรงนี้มันมันเป็นสวนยาง เมื่อก่อนผมไม่ได้จิตติดจุดนี้ เมื่อก่อนผมติดหลังบ้านตรงนั้นโล่งเลยนะครับเทสโล่งโล่งทุกวันไม่มีร่มไม้บังนะครับทีนี้แบตมันเสื่อมก็เลย ไอตัวหน้าบ้านเนี่ยผมถอดออกนะครับไปใส่ที่อื่นก็เลยเอาตัวนี้มานะครับเพราะฉะนั้น การที่ต้นไม้บังเยอะๆแบบนี้วันหนึ่งอ่ะเขาได้รับแสงแดดน้อยนะครับต่อให้แบตเตอรี่ สองหมื่น มิลลิแอมป์ นะครับ การได้รับแสงแดดน้อยก็คือผลิตไฟจากแผงลงแบตเตอรี่ในตัวมันเนี่ยน้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้แบตเตอรี่ สองหมื่น เหมือนเดิมนะครับการใช้งานแสงสว่างผมก็จะลดลงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราลดความสว่างลงมันก็จะได้ดึงแบตได้น้อยลงดึงแบตกินน้อยๆนะครับแล้วก็มันจะสมดุลกับแบตที่เราเลือกนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งไฟ แบบนี้เหมือนกันตัวที่มีโซล่าเซลล์ติดกับไฟเลยเนี่ย ถ้าติด ในที่แดดรำไรนะครับร่มเป็นส่วนมากนะครับให้ท่านลดความสว่างลงนะครับมันถึงจะสมดุลกับ พลังงานที่ได้ในแต่ละวันนะครับแล้วก็การใช้งานก็จะยาวหน่อยนะครับถ้าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยเนี่ยแน่นอนแป๊บเดียวแบตก็เสื่อมนะฮะโอเคอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลดได้ผมจะลดมาประมาณสามระดับดูก่อน หนึ่ง สอง สามยังเห็นอยู่นะ นะครับยังเห็นอยู่เอาลดอีก สี่อ่าโอเค ขนาดนี้เดี๋ยว คือตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านเลยทางเข้าบ้านหลังน้อยเลยขึ้นไปตรงนี้ มันยังมองเห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนเช้าอีกทีว่ามันจะยังอยู่ไหมนะครับหลังจากที่ตอนนี้แดดปกตินะครับแดดปกติเดี๋ยวเรามาดูว่า ช่วงประมาณตีห้าอีกทีนะครับว่า ความสว่างที่ลดลงประมาณนี้จะช่วยดึงให้ตอนเช้านี้ยังสว่างดูหรือเปล่านะครับก่อนจะเช้า นะฮะโอเคครับผมนะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับการใช้ไฟถนนโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับเราซื้อมาก็จริงนะครับ เราซื้อมาราคาถูกบางทีของราคาถูกนะครับเราก็ใช้ให้เป็นถูกมากไปไม่ดีนะครับตามราคาเลยนะครับตัวนี้ถือว่าอันนี้ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์จะมี อีกชุดหนึ่งหกสิบวัตต์อยู่ฝั่งนู้นนะครับซึ่งตัวนั้นผมได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วตัวนั้นแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ หาหาแบต หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ ติดให้มันคืนได้แล้วเนื่องจากสองตัวนี้ที่เอามาใช้งานเอามารีวิวเนี่ยเสื่อมพร้อมๆกันเลยนะครับใช้ได้แค่ปีกว่าๆ ไฟราคาแบบนี้ประมาณนี้นะครับเราเปลี่ยนแบตได้เราก็เปลี่ยนนะครับซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับการเปลี่ยนก็ไม่ยากตามที่ทำให้ดูนะครับตัวนั้น test ได้แล้วประมาณอาทิตย์กว่าก็ยังสว่างถึงเช้าตลอดนะครับเหมือนตอนแรกเลยตอนเช้าก็จะรีรีลงมาแต่มันไม่ได้ดับเลยเหมือนตอนที่มันเสื่อมนะครับแบตเสื่อมก็คือประมาณตีสองดับแล้วดับสนิทเลยนะครับไฟไม่สว่างเลยแต่อันนี้มันก็ drop ความสว่างลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือใช้ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนั้นหกสิบวัตต์นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะฮะนะครับโอเคก็ไม่ต้อง แบบทิ้งไปนะครับซื้อแบตมาเปลี่ยนก็สามารถที่จะใช้งานต่อไปได้มันเสื่อมอีกก็ซื้อมาเปลี่ยนอีกนะฮะแต่ว่า control ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับตัวนี้ราคาพันกว่าบาทพันต้นๆนะครับหกสิบวัตต์เนี่ยตอนนั้นไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนะฮะก็เอามา test การใช้งานแล้วมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ทำให้ เราได้ใช้งานต่อไปนะครับแล้วเราทำให้ ไฟทุกจุดที่เราติดเนี่ยโอเคเราซื้อมาแล้วเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้หมดเนี่ยมัน work นะมันไม่ต้องเสียของนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อไฟพวกนี้ก็ดูสเปคนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะตัวที่มีโหมดเซนเซอร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะโดนโหมดเซนเซอร์มาโดยที่ไม่มีให้เลือกโหมดเลยเซนเซอร์อย่างเดียวเรามา ติดไปแล้วเอ๊ะทำไมมันรีอ่าเคยเจอแค่นี้นะครับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านซื้อมาเจอแต่โหมดเซนเซอร์นะฮะอันนี้ก็ ก็แก้ไม่ได้แล้วเราซื้อมาเช็คสเปคดีๆนะครับเอาราคามันดีๆนิดนึงนะฮะมันก็ใช้ได้แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะฮะโอเคครับผมนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับการใช้ไฟถนนโซล่าเซลล์นะฮะแล้วก็สปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับสอบถามเพิ่มเติม เฟสบุ๊คแฟนเพจ นะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับมีรูปตอนประมาณตีห้ากว่าให้ดูว่าตอนนั้นแสงสว่างจะเหลือเท่าไหร่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ